<laughs> อ่า ยิ้มไว้ก่อนนะจ๊ะ ยิ้มเถิดคนดี วันนี้พี่มองเห็นทาง ดังบ่พี่น้อง เออ เอาป่านนี้ฉันพูดเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยนะ เพราะฉันเบาเบาเสียงไว้กึ่งหนึ่งเด้อ เออ <laughs> อีหลีอีหลัวเนี่ยแหละ เออ อ่า ฉันเนี่ยอยากจะฟังนะคะ <laughs> ชีวิตมาดามเนี่ยมันผ่านมาหมดแล้ว อยากจะฝากไว้ให้เฉพาะคนที่ <laughs> เป็นโรคซึมเศร้านะจ๊ะ ฟังนะคะ <laughs> มาดามพร้อมแล้วสิเริ่มเลยเด้อ <laughs> อันเป็นโรคซึมเศร้าน่ะนะเออฉันบ่ได้เจาะจงดอกเด้อว่าผู้ใดนั่นนะอืม อ่าแต่กี้แต่ก่อนนั่นคันบ่พ้อฉันนั่นติเอ้ย ไปหม้องใดก็คิดนะคะบ่ว่าเฮ็ดหยังก็คิด กดดันเจ้าของ เอ่อ คล้ายๆแบบว่า คิดหลายแล้วล่ะ นู่นนี่นี่นั่นน่ะนะ มาหยังกะอันนั้น มาหยังกะกู มาหยังกะมึง มาหยังกะมาลงที่กู นู่นนี่นี่นั่นน่ะนะ <laughs> บัดนี้ฉันจะเว้านะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ เอ่อ อ่า มาดามเนี่ย ชีวิตน่ะ มาดามผ่านมาหมดแล้วล่ะ อืม ตายแล้วเกิดใหม่อะ มาดามเนี่ยผ่านมาเบิดแล้ว ขนาดผ่านแม้กระทั่งเคยคิดจะฆ่าตัวตาย เออ เคยคิดแม้กระทั่งจะผูกคอตาย เคยคิดแม้กระทั่งจะเหยียบร้อยยี่สิบเลยโค้งให้มันตาย เคยคิดว่าจะอะไรอ่ะ อืม นั่นแหละ เออ หาลังเทียนั่น คือผ่านมาหมดแล้วนะจ๊ะ เออ ก็คือการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย สาเหตุอะ สาเหตุหนึ่ง สาเหตุหลักหนึ่งนะ ขึ้นมาจากเรา อ่า ขึ้นมาจากตัวเราเนี่ย หนึ่ง เรากำลังอยู่วัยสี่สิบขึ้นไป อ่า แล้วทีนี้ความเครียดในด้าน ด้านร่างกายของเราเนี่ย หนึ่ง คือมันจะเครียดครั้งแรกนะ หนึ่ง อายุ สี่สิบขึ้นมาเนี่ย มันจะเริ่มละ เริ่มหนักขึ้นมา ขึ้นมาทุกปี ทุกปีนะ โรคซึมเศร้าเนี่ย ปัญหาตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง เราก็นอนไม่ค่อยหลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ปัญหาที่สองก็คือทำงานแบบว่า อ่า แข่งเวลาเร่งรีบ สมมติเราทำแล้วเนี่ยมันผลงานของเราอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น คืออย่างเงี้ย อ่า ปัญหาที่สามก็คือครอบครัว ครอบครัวก็คืออาจจะ อ่า ลูกเต้าอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะคิดถึง หรือว่าลูกเต้าอาจจะใช้เงิน อ่า เดือนชนเดือนไม่ทัน หรือว่า ความจำเป็นบางอย่างเกี่ยวกับ กลัวลูกที่เราจะนู่นจะนี่จะนี่จะนั่นอ่ะเออเรามันมันคิดเยอะเนี่ยสะสมมาทุกวัน และปัญหาที่สามก็คือครอบครัวเออครอบครัว ก็คือผัวก็ดีเมียก็ดีเพียงแต่ว่า เราไม่ค่อยได้ยินคำ อ่าก่อนนอนหรือว่าตื่นมาคำว่า ผัวบอกรักทุกวันเออ เป็นยังไงบ้างแม่เหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้างพ่อหิวข้าวไหมอะไรเงี้ยคือ คืออยู่ในวัยเนี้ยต่างคนต่างไปทำงานต่างคนต่าง ซึ่งมีงานแต่ละงานเนี่ย มันทำให้ความ ความรักความอบอุ่นความ ใกล้ชิดอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า อยู่ใครอยู่มันน่ะนะเออแต่ทีนี้ถ้าเราได้ เพื่อนคนไหนที่จริงใจกับเราเออ ถ้าเราได้เพื่อนได้หรือได้ลูกหรือได้ผัว คนใดคนหนึ่งนะเอาแค่คนใดคนหนึ่งนะ อ่าเข้ามาในชีวิตระหว่างที่เรากำลังเครียดอยู่เนี่ย พูดวันละนิดวันละหน่อยทำให้เรายิ้มได้วันละนิดก็ โรคซึมเศร้าของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆคือกินยา มันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกบางทีก็กินยานอนหลับก็ไม่ได้ดีขึ้น กินยาปวดหัวก็ไม่ได้ดีขึ้นเออ คือบางคนนะมันจะเป็นไมเกรนไมเกรนนะจ๊ะที่น้อง ถ้าสมมติว่าใครเป็นไมเกรนอยู่นะ อ่าเนี่ย อย่าอ่าอย่าขยำขยำบางคนนะชอบขยำอยู่ตรงเนี้ย เออขยำอยู่ตรงนี้มันจะได้แค่ชั่วคราว ก็คือถ้าเป็นไปได้นะเออ ถ้ามีผัวหรือว่ามีลูกนะ ก็คือลูบไปเลยนะลูบลูบแล้วให้มันลงหูเลยนะ คือนวดนะนะนวดลงหูเลยเพราะว่าเลือด เลือดของเรานะ่ะมันจะอยู่เป็นจุดอยู่จุดทำให้ความเครียดจุดจุดที่ทำให้เราอยากคิด สั้นก็คิดสั้นจุดหยุด จุดที่อยากให้เราอาละวาดก็อาละวาดไม่ย่อยนะอืม จุดที่เราแบบ สู้ก็สู้นะสู้ตายนะกูไม่กลัวใครนะเออ เพราะว่าเนี่ยเลือดของเรามันอยู่ตรงเนี้ยอยู่เป็นจุดอะ คล้ายๆแบบน้ำมันขังอะขังหลุมขังบ่อนะ มันต้องระบายออกไปบ้าง เออเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตืดตืดตืดลูบลูบลูบแล้วก็ตรงคิ้วตรงเนี้ยคือลูบถ้าไม่มีใครลูบก็ลูบเลยลูบเลยทุกวันทุกวันทุกวัน ลูบนะให้มันลง ลงข้างหูข้างบนนะคะ ลงมาทางท้ายทอยลงไหล่เลยลงไหล่ทิ้งเลย อ่าอย่าลืมนะทุกอย่างที่เราทำเนี่ย คือมือของเราเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันนะ นิ้วทุกนิ้วนะมีอิทธิฤทธิ์ คือมือของเราเนี่ย มันสามารถฆ่าคนได้นะเออ ไม่ใช่ว่า จิตของเรานะ จิตของเราเนี่ย แค่คิด กูคิดกูสิฆ่ามึงเด้ เออ อืม จิตของเรามันทำอะไรไม่ได้ไง ถ้ามือมันไม่สั่งมา อือหือ กูไปตกป่าก่อนนะ ถ้ามือเราไม่ไปจับเบ็ดขึ้นมาตกปึ้งดึงขึ้นมาปั๊บเนี่ย แค่จิตสั่งเฉยๆ อ่า ถ้ามือเราไม่ทำตาม ขั้นว่าง่ายๆนะ <laughs> ขั้นเท้าเราไม่เดินไปอย่างเงี้ย ทุกอย่าง อืม เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหม จิตของเรานะมันคิดทุกอย่าง คิดอยากฆ่าตัวตายก็คิด คิดอยากเป็นนู่นเป็นนี่มันก็เป็น คิดอยากได้มันก็ได้ คิดบ่อยากได้มันก็บ่ได้ เออ มันคิดนะ แต่ว่าการกระทำเนี่ย ของเราเนี่ย เราน่ะ อยู่ตัวของเราเนี่ย มีสองดวงจิต อยู่ในร่างเดียวกัน อ่า คือดวงจิตที่หนึ่ง ก็คือ อ่า กูอยากสู้ เอ่อ กูอยากสู้เด้ ดวงจิตที่สอง กูบ่เอาแล้วเด้ กูบ่เอา อืม กูบ่ฟังผู้ใด มึงอย่ามาเว้า เออ มึงอย่ามาเว้า อ่า ว่าจิตอันนี้มันก็ว่า กูก็ธรรมะธัมโมอยู่นะ กูบ่เว้าดอก กูสิดี กูสิมัน กูสิขยัน มันอยู่จังซี่นะ มือสองข้างเฮาน่ะ เป็นหยังคือว่ามือข้างขวาเนี่ย เฮาเฮ็ดงานบ่อย มันถนัด อืม ถนัดกูก็จับปากกา กูก็เอาข้างนี้ เออ สิลาบซี้น ลาบงัว ลาบควาย สิตำบักหุ่งก็เอาข้างนี้ เป็นหยังเจ้าบ่เปลี่ยนข้างนี้เฮ็ดแด่ ปล่อยให้ข้างนี้อยู่ซื่อๆ กูเฮ็ดนั่นแหละ เออ ตำบักละกอนะ เออ สับมะละกอ สังเกตบ่ ผู้ใดนะ คือที่เราเป็นอย่างเงี้ย เราใช้แรงข้างนี้เยอะเกินไป เกินไป เป็นอย่างผู้ลางคนน่ะ เขาเป็น เป็นอย่างข้างขอกแล้วนะ เห็นบ่ ถ้ามันหมดอายุการใช้งานแล้วมันก็คือเบิด เพราะฉะนั้นแล้ว ข้างเดียวนะ แต่ข้างนี้บ่ปานใด ลองขยับนะ ใช้ข้างนี้ตลอด จากที่เราใช้ข้างนี้ตลอดน่ะ ลืม พยายามลืมมัน พยายามใช้ข้างนี้เยอะๆ เพราะว่าสมองน่ะ มันของเราเนี่ย มันทำงาน ต้องให้มันทำงานเท่ากันนะ แต่ละวันเนี่ย หาลางคนนั่น เอาสังเกตบ่ เอาว่าง่ายๆนะ ตำบักหุ่งนะ ลองเราจะตำบักหุ่งมือข้างขวาน่ะ ตลอดเบิดครกเลย อืม บัดนี้ลองจะมาตำบักหุ่งข้างซ้ายเบิ่งดูบ่เนี่ย ตำให้มันแล้วเด้ เออ ตำให้มันแล้วเยอะแซ่บบ่แซ่บช่างมัน ใช้ข้างซ้ายอย่างเดียวนะ ตำเข้าไป ผัดยังได้ ผัด ผัด ผัดหรือแกงอะไรอย่างกันแล้วแต่ เห็นบ่เขาผัดนะ กว่าสิแล้วนะ จัก มันบ่ถนัดเด้ เพราะว่าเราบ่ค่อยใช้ อืม เป็นหยังล่ะ ความเครียดของเราน่ะ มัน มันระบายไปในทางที่ผิด เพราะว่าข้างเนี้ยมันไปหลาย ก็คล้ายๆแบบว่า เออ เปรียบเสมือนว่าโรคซึมเศร้าเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้มันซึมเศร้ามันก็จะลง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 เนี่ย อืม ก็มือข้างเนี้ย หมายความว่าถ้าเราอยากให้เราหายโรคซึมเศร้าก็มีต้องมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งเข้ามายื่นมือระหว่างที่เราเหนื่อยแล้วท้อแล้วเนี่ย ให้มือข้างนี้พักบ้าง ก็ข้างนี้ก็ทำไป อันนี้เปรียบเสมือนนะ อืม ก็หมายความว่าระหว่างที่เราไม่เหลือใครแล้ว ถึงเราจะเหลือลูกเต้าผัวเผลอครบทุกอย่าง แต่ว่าอยู่ในแค่ข้างกาย อืม ข้างใจของเฮาลึกๆนี่นะ เขายังอ่านใจเฮาบ่ออก อ่า ผู้ลางคนเด้ ฉันบ่ได้ว่าเจาะจงเด้ อืม อ่า ข้างกายของเฮาเนี่ยรับหาลางเทื่อน่ะ แอบร้องไห้นะ กลืนน้ำลายลงคอ อืม คิดหลายนะนะ เออ อันผู้ลางคนเขาก็บางคู่ก็จังซั่น บางคู่ก็จังซี่นะ บัดนี้พอเราคิดได้ปุ๊บ อ่า เฮาได้แก้ไขก่อนนะบัดนี้ ถ้าสมมติว่าครอบครัวเสาหลักของเฮาเนี่ย คันผู้ชายไปแล้ว ไปแล้วคล้ายๆแบบว่า อ่า อันนี้บ่ได้ว่าครอบครัวคนอื่น หมายความว่าเว้าให้กันฟังซื่อๆ สมมุติว่าผัวเราเนี่ยเหนื่อย ท้อจากงงจากงานความเครียด แล้วเราก็ท้อเหมือนกัน อืม เรื่องงงเรื่องงานนะ ก็คือทางที่ดีแน่ คือคุยดีๆ คุยเบาๆ ต่างคนต่างเหนื่อย คือดื่มน้ำให้มันหายเหนื่อย หรือกินข้าวเย็นให้มันหายเหนื่อย แล้วค่อยคุยกันเรื่องปัญหา คือถ้าเราอิ่ม อิ่มแล้วนะ หรือว่าได้นอนสักงีบครึ่งชั่วโมงก็ยังดี แล้วตื่นมาแล้วค่อยคุยกัน อ่า แล้วทุกอย่างมันจะไปได้ดีนะ เพราะว่ามันจะอาการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันจะทำให้เราดีขึ้นก็คือเสียเวลาหลับอย่างน้อยน่ะ คือวันหนึ่งน่ะ ขอให้เราได้นอนเวลาที่เราง่วงสุดๆน่ะ ห้านาที สิบนาที ครึ่งชั่วโมง เออ ถ้าเราฝืน ฝืน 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 ถึงเราไม่เป็นโรคซึมเศร้า มันก็จะกลายเป็นโรคท้อ โรคเครียด โรคความดัน โรคเบาหวาน เพราะอินซูลินของเราเนี่ยแหละ อ่า อินซูลินนี่หมายความว่า คือพักผ่อนไม่เพียงพอ เดี๋ยวกินนู่นกินนี่กินนี่กินนั่นน่ะ อืม คล้ายๆแบบว่า อะไรอะ ทุกอย่างตับเราทำงานเยอะเกินไป สมองเราทำงานเยอะเกินไป แล้วข้อสำคัญนะ อืม ขยะอยู่ในสมองของเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเข้าบ้านปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไปเจอเพื่อนร่วมงานนะ ข้างนอกนะ ให้ทิ้งไว้เลย อย่าเอาเข้าบ้านเด็ดขาดนะ ถ้ามีปัญหานอกบ้าน เรื่องทำงานก็แล้วแต่ทิ้งเลย อย่าเอามันขึ้นประตูบ้านเรานะ ปิดประตูกันไว้เลย อันนั้นนะ แล้วเราเข้ามาในบ้านเนี่ย ให้ลืมทุกอย่างที่ปัญหาข้างนอกวันนี้ เพราะว่ามันหมดเวลาเลิกงานของเราแล้วให้มันโยนทิ้งไป พอเข้ามาปุ๊บนะเราอาบน้ำทำกับคงกับข้าว ยิ้มคุยกับผัวอย่างดีเลยอ่าลูกผัวคุยอย่างดีเลย คุยกับลูกอย่างดีเอาเวลามาคุย อ่า แล้วทีนี้ตื่นขึ้นมา ถ้ามันยังแก้ไม่ตกหรือว่าอะไรเนี่ยเราค่อยไปแก้ตอนที่เราตื่น เอาเวลาเรามาหลับ เอาเวลาเรามาพักผ่อน อย่าให้ความเครียดมันครอบงำสมองของเรายี่สิบสี่ชั่วโมง อย่าให้ความซึมเศร้ามันอยู่กับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง หาอะไรก็ได้ หาคลิปที่มันตลก หาคลิปที่มันเอาชนะความเครียดได้ หาคลิปที่เอาชนะโรคซึมเศร้าได้ แล้ววันหนึ่งจากที่เราไม่เหลือใครเลย เราก็จะมีทุกอย่างที่เราอยากมี หนึ่งนะ สมองนะเวลานอนนะ อย่าคิด อย่าเครียด เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย สมมติว่า เออ กูคิดเรื่องนี้ มันก็จะมีแต่หนี้อยู่อย่างนั้นนะ มันไม่หมดสักทีนะ ถ้าสมมติว่าเราคิด คิดว่า ฉันอยากมีเงิน ฉันอยากมีงาน ฉันอยากให้ลูกฉันกลับมาอยู่กับฉัน ฉันอยากให้ลูกฉันมีงาน ฉันอยากให้ผัวของฉันเนี่ย อาการดีขึ้นจากเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ารักเรามาก คิดแต่สิ่งที่ดีๆ ที่บวก แล้วก็คิดว่า เออ วันนี้เราไปทำบุญตรงไหนนะ ให้ย้อนไปว่า อะ ตอนเป็นสาวที่เฮาบ่ได้ผัวน่ะนะ ย้อนกลับไปว่า โอ้ย ผู้นั้นมาจีบกูเด้ ผู้นี้มาจีบกูเด้ ก่อนกูสิได้พ่อมึงเนี่ยนะ เราย้อนกลับไปเพื่อที่จะให้สมองของเรานะ่ะได้รับสิ่งที่ดีๆ มีความสุข อืม ย้อนกลับไปได้ว่า โอ้ย ยามกูเป็นเด็กน้อยนะ แม่กูพาไปซ่อนอีฮวกอีปุ่มเด้ กูคือย่างบ่มีเกิบใส่แท้เนาะ คิดย้อนไป เออ แล้วทีนี้อ่ะ มันก็จะมีความสุข มีความสุขนะ เออ สมมติว่าเราบัดนี้มันก็สิหลับไปเลยเด้อนะ หลับไปด้วย ด้วยความที่มีความสุข คัน คันเฮามาคิดแล้ว มือกายหน้าผากแล้ว โอ้ย ยกขาข้างขวาพาดไว้เข่าข้างซ้าย ยกขาข้างซ้ายพาดไว้ข้างขวา แล้วก็ยกขึ้นมาจังซี่เด้พี่น้องเอ้ย ขอโทษนะจ๊ะ เออ เอามือถือมาวางไว้จังซี่นะ อืม วางไว้ขาแข้งจะหวงแล้ว นั่งขาไขว่ห้าง นอนขาไขว่ห้าง หมอนสูงๆได้จักหน่อยเด้ เออ ผู้ลางคนเด้ อืม ฉันก็เดาไปซื่อๆนี่แหละ <laughs> หมอนสูงๆเด้ เออ นุ่งส้งขาสั้นนะ ผู้ลางคนนุ่งสิ้น นุ่งส้งขาสั้นนะ เปิดพัดลมใส่พัดวือๆ <laughs> ยามลมโชยมาเลย <coughs> เอาผู้ใด อืม บัดนี้ก็หันแล้ว เออ หลายๆอย่าง โอ้ย คลิปสั้นไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เอานั่นล่ะ ยังไงก็ฝากความ น่ารักน่ารัก <laughs> เฒ่าแล้ว เออ อย่าไปให้มันเฒ่า ให้ย้อนวัยไปนะ จะให้มันมาเป็นสาวเหลือน้อยคือสัตว์เนี่ยเด้อเออ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะจ๊ะอืม แต่มาดามเนี่ยมันไม่ได้สวยมาตั้งแต่เกิดนะ มาดามบอกไว้ก่อนนะ อ่า เกิดปุ๊บเนี่ย <coughs> แม่ฉันน่ะไม่ได้ไม่มีครีมทาหน้า สมัยแม่ฉันเกิดนั่นน่ะไม่มีลิปสติก ไม่มีสอเขียนคิ้ว เออ ตอนที่แม่ฉันท้องฉันเนี่ย <laughs> ก็คือพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะพอมึงน่ะคืนแรกนะ <laughs> โอ้ยแม่ฉันก็บ่ได้ไปล้างหน้าแต่งตัวแต่งตัวปานใดดอกเนาะอืม ฉันก็เลยเกิดมาแบบว่า สวย สวยเด้บ่สวยเด้ <laughs> ฉันก็มาเอาสวยดับหน้าอืมมาสวยดับหนาว มาสวยโรงพยาบาลสวยกับหมอ <laughs> สวยกับแม่นั่นบ่ปานใดดอก เพราะว่าแม่ให้ความ ครบสามสิบสองประการมาแล้ว เออ ที่เหลือฉันหาเอาเองอืม โอ้ย คลิปมันไปหลายแล้วเด้ออืม เอาซันสิ ตัดก่อนเด้อเออ